สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุนครับ คลิปนี้พ่อน้องคุนสิพาเฮ็ดแกงอ่อมเนื้อติดมันกินแซ่บๆครับ อ่อมใส่ผักชีลาวผักอีเลิศนี่แซ่บขนาดครับพี่น้อง ไปครับ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ นี่ก็เป็นเนื้อติดมันที่พ่อคุณได้มาครับ ใหม่ๆเลยครับ เห็นอยู่ร้านก็เลยคิดอยากครับพี่น้อง ได้มาประมาณโลนิดๆครับ เครื่องแกงอ่อมที่จะมาตำก็มีพริกแห้ง ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดงครับ พริกแห้งก็มาหั่นมาซอยๆจักหน่อยครับ จะได้ตำละเอียดง่ายๆครับ ช่วงนี้ฝนมันชื้นครับ พริกแห้งก็อยากจะหยาบแน่นะครับเนาะ พ่อน้องคุนก็จะตำพริก ใบมะกรูด ตะไคร้ก่อนครับ ตำให้ละเอียดก่อนนะครับเนาะ ถึงจะหั่นหอมแดงใส่ครับ หอมแดงเอาไว้ใส่ทีหลังครับพี่น้อง ถ้าตำพร้อมหมู่มันจะเฮ็ดให้ตะไคร้กับพริกแห้งบ่ละเอียดครับ เพราะว่าหอมแดงจะมีน้ำความชื้นความฉ่ำเนาะครับเนาะ พอตำเครื่องเสร็จก็ตั้งหม้อเลยครับ น้ำมันหยอดจักหน่อยครับ เพื่อจะได้คั่วเครื่องเนาะครับเนาะ คั่วเครื่องหอมๆครับ สูตรพ่อน้องคุนต้องคั่วเครื่องก่อนครับ จะได้หอมครับ พอคั่วเครื่องหอมได้ที่ก็เอาเนื้อลงเลยครับพี่น้อง นี่ครับ คั่วจนเนื้อสุกเลยครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เนื้อก็ได้สุกแล้วครับ พ่อน้องคุนก็จะเริ่มปรุงรสชาติเลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นปลาแดกกระปุก ปลาแดกแซ่บคือเก่าครับ แกงอ่อมต้องนี่เลยครับ เป็นปลาแดกหมักของบ้านนอกเขานี่นะครับเนาะ ตักลงใส่หม้อนี่หอมขนาดครับ ตามด้วยผงชูรสครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่หลายก็แซ่บหลายแล้วครับ รสดีครับ ทีเด็ดสูตรพ่อน้องคุนครับ ซอสพริกคือเก่าแล้วครับ ไปกินแกงอ่อมสูตรพ่อน้องคุนต้องใส่ครับ แซ่บๆครับ นี่ก็เป็นเกลือครับ เติมเกลือแหน่จักหน่อยครับ น้ำปลาครับ คั่วไปจักหน่อย พ่อน้องคุนจะเติมน้ำครับ เติมน้ำล้างครกนะครับ ก้นครกนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ผู้ใดมักน้ำหลายก็ใส่น้ำหลายครับ ช่วงมันฟดมันเดือดก็จะมีมันมีไขขึ้นมาเนาะครับเนาะ เนื้อติดมันครับ แล้วก็ตักออกครับ ไอ้ตัวนี้จะบั่นทอนรสชาติของเฮาครับ ความมันครับ ต้องตักออกให้หมดครับ พ่อน้องคุนก็ขอชิมครับ เบิ่งว่าเนื้อมันพอดีแล้วไปเนาะครับเนาะ เปื่อยได้ที่แล้วไปครับ รสชาติก็โอเคครับ เนื้อก็ได้แล้วครับ พ่อน้องคุนใส่ลูกโดดลงไปครับ ผักอีเลิศครับ ผักชีลาว ผักกาดดอก กาดซ้อมครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็คนจนผักยุบครับ ผักยุบผักสุกเนาะครับเนาะ เป็นอันเสร็จครับ นี่ครับ แกงอ่อมเนื้อติดมันพ่อน้องคุนเป็นอันเสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หอมเป็นตาแซ่บครับนี่ โอ้ยครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ลงฮ้อนๆ ครับ เป็นกับข้าวก็ได้ครับ ซดเป็นกับแกล้มก็ดีครับ สูตรแกงอ่อมพ่อน้องคุนครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวปั้นฮ้อนๆ ปั้นแน่นๆ ครับ บี้เปๆ ครับ คุยเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เนื้อติดมันเนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บครับ หอมๆ เลยครับ นี่ครับ ซดตามเข้าไปอีกครับ ติดมันเน้นๆ ครับ บอกเลยครับพี่น้อง แซ่บต้องจัดทีเดียวเชียวครับ พ่อน้องคุนก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนคือเก่าครับ ก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของพ่อน้องคุนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุนขอตัวขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ